ด้วยสภาพแวดล้อมภายในครอบครัวของอาจารย์ยรรยงโอฬารชินที่ไม่ได้เอื้อหรือส่งเสริมในเรื่องของศิลปะการถ่ายภาพให้แก่ท่านเลยแม้แต่น้อยความมหัศจรรย์ที่ไปบังเอิญได้พบเจอมาต่างหากที่เป็นแรงผลักดันให้ท่านต้องไปค้นหาคำตอบว่ามันเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร
ครอบครัวผมเป็นร้านขายยานะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะให้ไปเรียนทางด้านเภสัชก็จะมาขายยาสืบทอดต่อโตขึ้นมาก็ไปเห็นร้านถ่ายรูปของเพื่อนเอ๊ะมันเอากระดาษขาวๆเนี่ยใส่เข้าไปถูกแสงแล้วมันไปลงน้ำยามันเกิดเป็นภาพขึ้นมาโอ้มันอัศจรรย์มากประทับใจเลยหลังจากจบม หก แล้วเพื่อนเลยชวนบอกว่าน่าจะเรียนถ่ายรูป
หลังจากที่ท่านได้ตัดสินใจแล้วว่าการเป็นช่างภาพนั้นคือคำตอบสุดท้ายในชีวิตที่ต้องไปให้สุดทางแถมยังมีงานประกวดฝีมือที่เป็นตัวมากระตุ้นให้ท่านต้องก้าวไปให้ไกลกว่าเป้าหมายเดิมอีกเรื่องหนึ่งด้วย
สมัยนั้นวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพทุ่งมหาเมฆช่างภาพเขารับตั้งแต่จบม หก เลยระหว่างเรียนอยู่เนี่ยพศ สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งผมอยู่ชั้นปีที่สองก็เกิดสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นมาและมีการจัดประกวดภาพถ่ายทั่วประเทศก็ได้เห็นภาพที่ได้รับรางวัลและภาพที่ได้รับการคัดเลือกนำออกแสดงโอ้ยทำไมมีความคมชัดสวยงามอย่างนี้เราก็อยากจะส่งประกวดสู้กับเขา
แต่ด้วยองค์ความรู้ที่มีอยู่ในตอนนั้นของอาจารย์ยรรยงต้องถือว่ายังไปไม่ถึงขั้นที่จะส่งภาพเข้าประกวดได้ถึงแม้ว่ามุมมองและความสามารถด้านการถ่ายภาพในขณะนั้นของท่านจะไม่เป็นสองรองใครก็ตาม
ระหว่างเรียนปีสองเนี่ยเริ่มมีกล้องมีงานไปถ่ายเถอะเริ่มได้ตังค์แล้วแต่การส่งประกวดมันมีหลายปัญหาการขยายรูปขนาด สิบหก ยี่สิบ นิ้วก็ยังทำไม่ได้เพราะเราขยายได้แค่ แปดคูณสิบ ใหญ่กว่านี้แล้วความคมชัดมันไม่มีก็ได้พยายามศึกษาแล้วก็ไต่ถามเรียนรู้จากอาจารย์เพราะถ้าเราไปถามร้านถ่ายรูปเขาจะไม่มีบอกเขาจะกักไว้ครับ
แนวทางในการถ่ายภาพในระยะแรกของอาจารย์ยรรยงก่อนจะพัฒนามาเป็นอัตลักษณ์ประจำตัวของท่านในภายหลังนั้นท่านจะคำนึงถึงเรื่องราวองค์ประกอบในการถ่ายภาพขั้นตอนการล้างฟิล์มและเทคนิคในการอัดรูปเป็นสี่องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำงานในแต่ละครั้งของท่าน
แนวทางหนึ่งที่ผมถนัดเรียกว่าศิลปะภาพถ่ายคือหนึ่งต้องมีเรื่องราวของภาพคือเห็นภาพนี้แล้วทุกคนต้องเข้าใจ ภาพบอกเขาได้ สอง เทคนิคในการถ่ายทำตั้งแต่ความคมชัดมุมกล้องจัดองค์ประกอบ แล้วก็มาถึงขั้นล้างฟิล์ม เราต้องมีความปราณีตต้องล้างให้ละเอียดให้สดใส แล้วก็ขั้นสุดท้ายนี่ก็คือมาเข้าห้องมืดเพื่อทำเทคนิค ภาพเซตจริงๆแล้วผมถ่ายน้อยมาก ผมอยากจะถ่ายธรรมชาติมากกว่า โดยเฉพาะภาพคนหรือภาพพระเกศเนี่ย ผมนิยมที่จะถ่ายทีเผลอ แต่ว่าได้อารมณ์แล้วต้องดูทิศทางของแสงด้วย มันถึงจะเข้ากัน
แม้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะทำให้ภาพถ่ายขาวดำนั้นถูกลดบทบาทและความสำคัญลงไปอยู่ทุกขณะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยลดน้อยลงไปเลยก็คือมนต์เสน่ห์และความประทับใจที่ถูกส่งออกมาจากภาพถ่ายขาวดำทุกใบ และยังคงเป็นความหลังฝังใจสำหรับช่างภาพทุกคน
สมัยนั้นส่วนใหญ่คนก็จะนิยมภาพถ่ายขาวดำกัน เพราะว่าฟิล์มสีกับฟิล์มสไลด์มันมีค่าใช้จ่ายสูง แล้วการประกวดส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพถ่ายขาวดำ คนที่ส่งเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งที่จะต้องล้างอัดขยายเอง ถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบนะครับ ภาพถ่ายขาวดำก็เหมือนกับเราทำครัว เราจะต้องไปซื้อที่ตลาดมาทำกว่าจะกินได้มันใช้เวลา แต่ระบบดิจิตอลปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับเข้าเซเว่นเข้าไปถึงก็เวฟออกมาแล้วก็ได้ทาน
บินเดี่ยวคือชื่อผลงานจากการบันทึกด้วยกล้องของอาจารย์ยรรยง ซึ่งเป็นที่กล่าวขานกันในวงการถ่ายภาพว่านี่คือหนึ่งในภาพสุดยอดฝีมือของช่างภาพในเมืองไทย พิสูจน์ได้จากการได้รับรางวัลยอดเยี่ยมถ้วยพระราชทานหนึ่งในสองภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงพระมหากรุณาธิคุณคัดเลือกภาพด้วยพระองค์เอง
ผมถ่ายภาพนกนางนวลที่บางปูมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม การถ่ายนกนางนวลเนี่ยเป็นการฝึกฝนอย่างหนึ่งว่าคุณต้องโฟกัสแม่น และอีกอย่างหนึ่งจังหวะ สมัยนั้น auto focus ยังไม่มี คุณก็ต้องใช้มือ manual นะครับ ส่วนภาพบินเดี่ยวเนี่ยถ่ายช่วงเย็น เวลาเย็นลงแล้วนกนางนวลก็จะบินวนไป แล้วค่อยๆลับฟ้าไปเรื่อย เผอิญในแสงอาทิตย์ที่มันจะตกมาเนี่ยมันไปสะท้อนน้ำเนี่ยเป็นเส้นหมด เรามายืนมองตรงนี้แล้วโอ้โหถ้าได้นกบินมามุมนี้มันคงสวยนะ ก็ได้ถ่าย ปรากฏว่าเมื่อล้างฟิล์มม้วนนี้ออกมาแล้วมีอยู่รูปหนึ่งซึ่งมันกำลังบินอย่างนี้ แล้วตำแหน่งนกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ต้องอยู่ตรงนั้น ขยับขึ้นไปก็ไม่ได้หรือถอยลงมาก็ไม่ได้ การอัดขยายนี่ต้องใช้เทคนิคมาก เพราะไม่งั้นแสงสะท้อนจากน้ำเนี่ยมันจะสว่างจ้าไม่มีรายละเอียด ส่วนที่ดำมันก็จะดำมืด เหตุผลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงเลือกภาพเนี่ยท่านทอดพระเนตรแล้วเห็นว่าเนี่ยนกมันไม่อยู่นิ่งคล้ายๆมันบินไปได้ เพราะว่ามันมีเส้นสะท้อนน้ำนำสายตาไป